หนูต้องขอโทษทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดี แต่หนูอยากขอโอกาสให้ทุกคนเห็นใจบี นี้จะมาชี้แจงประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ บีอยากจะบอกทุกคนว่าบีทำจริงๆ แล้วบีถ่ายรูปโป๊จริงๆ แต่สิ่งที่บีทำนะคะ บีก็เพื่อดูแลครอบครัว แล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วย แล้วตอนนี้ท่านเสียแล้ว ชีวิตบีลำบากมาก แล้วก็ทุกอย่างก็ไม่ได้เพียบพร้อม แล้วตอนนี้บีก็อยู่คนเดียว แม่ก็เสียพ่อก็เสียแล้ว แล้วตอนนี้บีก็ไม่มีใครเลย บีรู้สึกว่าบีอยากไปอยู่กับใครสักคนที่สามารถผลักดันศักยภาพหรือความสามารถของบี และบีอยากพิสูจน์ตัวเองว่าบีสามารถทำได้มากกว่านั้น ซึ่งไม่ได้ทำแบบนั้น ซึ่งไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ หนูอาจจะเดินเส้นสายผิด แต่หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นสายใหม่ถูกไหมคะ บีอยากให้สังคมและทุกคนให้โอกาสบี คนเราผิดพลาดกันได้ ถ้าคนที่ผิดพลาดมาแล้วไม่ได้รับโอกาส บีก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะบีก็มีความฝัน ก่อนที่บีจะมาประกวด บีก็คิดอยู่นานแสนนานกับเรื่องดราม่า เพราะว่าบี คิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่บีคิดว่าโลกมันเปิดกว้างแล้ว แล้วเราก็รู้สึกเราอยากเปลี่ยนเส้นทางเดิน เรามองเห็นโอกาส เราก็เลยอยากคว้าไว้ บีก็เลยรวบรวมพลัง แล้วก็รวบรวมจิตใจแบบไปเขียนใบสมัครประกวด เพราะว่าบีอยากเปลี่ยนเส้นทางใหม่ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากพิสูจน์ตัวเอง หนูอยากให้ทุกคนและสังคมและทางกองให้โอกาสหนู ได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ได้ทำหน้าที่ แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันดีกว่าเดิม บีคิดว่าถ้าบีไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอก เพราะว่ากลัวว่าเราทำอะไรมา เราเป็นอย่างนี้มา ถ้าบีไม่กล้าที่จะออกไปเผชิญหรือเปลี่ยนแปลง บีรู้สึกว่าชีวิตบีก็จะย่ำอยู่กับที่ บีก็จะไม่พัฒนา บีก็เลยออกไปประกวด เพราะว่าบีมองเห็นโอกาส บีอยากให้ทางกองและสังคมเห็นใจบี แล้วเรื่องเว็บการพนันนะคะ บีมั่นใจเลยว่าบีไม่ได้ทำค่ะ คือเว็บการพนันอ่ะมันเยอะมากในเว็บ แล้วบางคนเอารูปบีที่บีถ่ายไปใช้ แล้วก็สร้างเพจปลอมมาแชร์เว็บพนันอะไรของเขาต่างๆ ซึ่งบีไปฟ้องไม่หมดนะคะ คือมันเยอะมากๆ แล้วคือแต่ละคนก็ไม่ใช่แค่บี แต่ละคนที่เป็นแบบนางแบบอินฟูก็โดนเหมือนกัน แต่บีอยากให้ทุกคนและทางกองประกวดให้โอกาสบีบ้าง เพราะบีก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อวานเป็นอะไรที่ดีใจมากค่ะทุกคน คือบีรู้สึกว่าบี success แล้ว บีรู้สึกว่าบีอ่ะเนี่ยแหละ คือกูจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้ว ซึ่งบีไม่อยากมีชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้ บีมองเห็นโอกาส บีอยากวิ่งเข้าหาโอกาสค่ะ แล้วทุกแคมเปญที่บีทำ บีตั้งใจทำที่สุด บีตั้งใจขายที่สุดทุกๆอย่าง บีตั้งใจมากๆ หนูอยากให้กองเห็นใจหนู แล้วก็สังคมเห็นใจหนูให้โอกาสหนู ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หนูก็มีความฝันค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่อยากทำหลาย ๆ อย่าง คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ หนูไม่รู้ว่า ต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูปรับปรุงได้ หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หนูอยากให้ทุกคนให้โอกาสบีนะคะ ให้บีได้พิสูจน์ตัวเอง ให้บีได้โชว์ศักยภาพและความสามารถว่าบีทำอะไรได้หลายอย่าง บีไม่ได้ตั้งใจให้ใครเสื่อมเสียนะคะ บีแค่มองเห็นโอกาส บีอยากเข้าไปอยู่ในองค์กรและให้องค์กรผลักดันศักยภาพของหนู เพราะหนูก็อยากมีชีวิตที่ดีค่ะ แล้วหนูต้องขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครเดือดร้อนหรือทางจังหวัดเดือดร้อน หนูไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ ค่ะ หนูก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เห็นโอกาส หนูก็เลยอยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ